ตามสองคนนั้นกลับมาเถิด นอกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์เหนือธรรมชาติแล้ว ยังมีภูตผีอสุรกายที่โยมคิดไม่ถึงอีกมาก
หลอนไดอารี่
เฮียจง ชายวัยสี่สิบปลาย แกเป็นพ่อค้ามีฐานะดีที่สุดในอำเภอของจังหวัดสกลนคร ซึ่งแกได้ถอมาหาหลวงพ่อโชคถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เป็นชุมชนเล็กๆบนเทือกเขาภูพาน โดยมีไอ้เบิ้ม ลูกน้องคนสนิทติดตามมาด้วย และตาออดคนในหมู่บ้านที่สนิทชิดเชื้อกันดี ซึ่งแกว่าจ้างให้ตามมาดูแล แม้จะเป็นที่ลำบากใจ แต่เมื่อหลวงพ่อโชคเคยรับปากและอนุญาตให้พวกเฮียจงติดตามไปด้วยแล้ว ก็ไม่สามารถกลับคำได้การธุดงค์ไปเทือกเขาภูพานในครั้งนี้ของหลวงพ่อโชคจึงมีคารวะติดตามไปด้วย และเป้าหมายของเฮียจงที่ดั้นด้นมานาน คือการตามหาแก้วหยาดน้ำค้าง ของวิเศษที่หลายคนเสาะแสวงหาเพื่อให้ได้มาครอบครอง ตามคำล่ำลือนั้นว่า แก้วนี้ศักดิ์สิทธิ์ มีอานุภาพบันดาลได้ทั้งเมตตามหานิยม แคล้วคลาดจากอุปสรรคและอันตราย ทำการสิ่งใดก็ประสบผลสำเร็จ หลวงพ่อโชคมุ่งหน้าสู่ป่าลึกที่เต็มไปด้วยมนต์ขลังและความสวยงามของธรรมชาติ เสียงธารน้ำตกที่ไหลลงมาเป็นสาย มีเก้งกวางสัตว์น้อยใหญ่ลงมาดื่มกิน จนเมื่อมาถึงบริเวณถ้ำใต้ภูเขาในช่วงเย็น ซึ่งเป็นสถานที่ที่หลวงพ่อโชคจะมาปักกลด โดยพวกเฮียจงได้ปลีกตัวมากางเต็นท์อยู่บริเวณปากถ้ำไม่ห่างจากกลดของหลวงพ่อนัก มันมีจริงเหรอครับเฮีย ไม่ใช่เรามาเสียเที่ยวนะ ก็มีจริงสิวะ มึงก็เห็นที่หลวงตาหยิบเม็ดแก้วมาให้ดูไม่ใช่เหรอ แล้วเราจะอยู่กี่วัน ไม่ใช่ว่าต้องตามหลวงพ่อไปเรื่อยๆนะเฮีย คืนนี้แหละ วันเพ็ญสิบห้าค่ำดวงแก้วมันจะลอยลงมา ถ้าได้มาแล้วรุ่งเช้าค่อยให้ตาออดพากลับ ไอ้เบิ่มดูไม่เชื่อนัก แต่ก็ขัดอะไรเจ้านายไม่ได้ เมื่อถึงยามดึก ท่ามกลางความเงียบสงัด เฮียจงกับตาออด ได้สวดมนต์ภาวนาตามคำบอกเล่า เพื่อเรียกแก้วหยาดน้ำค้าง เพียงชั่วอึดใจ แกก็สังเกตเห็นดวงไฟเล็กๆสีขาวสว่างไสวหลายดวง ค่อยๆลอยละล่องลงมาจากฟ้า มาแล้ว เฮียจงพึมพำออกมาอย่างตื่นตาตื่นใจ เช่นเดียวกับตาออดและไอ้เบิ่ม มีดวงแก้วดวงหนึ่ง ลอยมาวนรอบๆพวกเขา แกเลยจะคว้ามา ทว่ากลับพลาดไป ก่อนดวงแก้วนั้นจะลอยไปทางหลวงพ่อโชค แล้วหายเข้าไปในกลดของท่าน จับไม่ได้เลยเฮีย ทั้งไอ้เบิ่มทั้งตาออด พยายามคว้าดวงแก้วที่วนอยู่รอบๆแต่ก็เอามาไม่ได้ ก่อนดวงแก้วเหล่านั้นจะค่อยๆลอยห่างออกไป แค่มีบุญได้เห็นก็เพียงพอแล้วโยม ทั้งสามหันตามเสียงของหลวงพ่อโชค ก็เห็นท่านกำลังถือดวงแก้วอยู่ในมือ ของเหล่านี้มีเทวดารักษา ถ้าบุญบารมีไม่มีก็เอาไปไม่ได้หรอกโยม หลวงพ่อโชคพูดเตือน แต่สายตาของเฮียจง ที่จับจ้องไปยังดวงแก้วด้วยความโลภนั้น ไม่สามารถปล่อยวางได้อย่างแน่นอน ตามไป ใครเอามาได้กูให้ค่าจ้างเพิ่ม ได้ยินดังนั้นก็หูพึ่ง ทำให้ไอ้เบิ้มกับตาออดไล่ตามดวงแก้วไปทันที ตามสองคนนั้นกลับมาเถิด บนภูพานนี้ นอกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์เหนือธรรมชาติแล้ว ยังมีภูตผีอสุรกายที่โยมคิดไม่ถึงอีกมาก เฮียจงไม่สนใจคำของหลวงพ่อโชค แกตัดสินใจวิ่งตามดวงแก้วไปเพื่อจะเอามาให้ได้ ด้วยความไม่ชำนาญทาง และพื้นที่บริเวณนี้ค่อนข้างชัน ทำให้ไอ้เบิ้มที่วิ่งนำคนอื่น สะดุดล้มกลิ้งตกเขาลงมากระแทกกับหินอย่างแรง ตามมาด้วยตาออสและเฮียจง ที่ไม่เห็นทางเช่นกัน เป็นอะไรไหมครับเฮีย กูไม่เป็นไร ดวงแก้วมันหายไปไหนแล้ว โอ้ย ขา ขาฉันขยับไม่ได้ เสียงร้องโอดโอย ทำให้เฮียจงกับตาออดรีบไปดูไอ้เบิ้ม ก็เห็นมันนอนเลือดอาบหัวอยู่ข้างเนินหิน ขาขวาหักงอผิดรูป ไม่เหมือนพวกแกที่เจ็บกันเพียงเล็กน้อย ขณะนั้น ทั้งสามได้ยินเสียง เหมือนสัตว์กำลังเคี้ยวกินอะไรบางอย่าง ดังมาจากหลังเนินหิน เฮียจงกับตาออดค่อยๆชะโงกไปมอง ก็เห็นตัวลักษณะคล้ายลิงสามตัว กำลังรุมถึงกัดกินซากหมูป่าอย่างอร็ดอร่อย เฮียมาช่วยฉันก่อนสิ เสียงไอ้เบิ่ม ทำให้ตัวที่คิดว่าเป็นลิงหันควับมา เฮียจงกับตาออดรีบหลบพร้อมกับมองหน้ากัน แม้จะเพียงแวบเดียว แต่ก็เห็นว่ามันมีดวงตากลมโต ฟันแหลมคม มีผมขึ้นเป็นหย่อมๆดูน่าเกลียดน่ากลัว เฮียจงกับตาออดรีบเข้ามาพยุงไอ้เบิ่ม แล้วบอกให้มันเงียบเสียง ทั้งสามค่อยๆหันกลับไปมอง ก็เห็นว่ามันมายืนจังก้า แลบลิ้นมองมาอย่างหิวกระหาย ซึ่งเฮียจงรู้ได้ทันที ว่าที่เห็นนี้คือผีกองกอย เฮียพามันหนีไปก่อน ไม่รอช้า เฮียจงพยุงไอ้เบิ้มที่เดินกระเพกให้รีบหนี ก่อนจะได้ยินเสียงรัวปืนหลายนัดดังมาจากด้านหลัง ก่อนที่เสียงนั้นจะเงียบไป ทว่า กลับมีเสียงฝีเท้าวิ่งตามมา และเห็นว่าเป็นตาออดที่วิ่งหน้าตั้งแซงไป อ้าวเฮ้ย ฮะเฮีย พอหันไปมองด้านหลัง ก็เห็นผีกองกอยที่ล้มไปแล้ว ค่อยๆลุกขึ้น ทำเอาเฮียจงกลัวจนแข้งขาอ่อน ด้วยความกลัวตาย ทำให้แกปล่อยไอ้เบิ้มจนมันร่วงกองกับพื้น เฮียจงยืนขาสั่นพับๆมองผีกองกอยที่แลบลิ้นยาว ราวกับจะสูบเลือดสูบเนื้อ ก่อนพวกมันจะกระโดดหยองๆเข้ามาไกล อย่าอย่าทิ้งผมนะเฮียเฮีย ไอ้เบิ้มพยายามคว้าขาเฮียจงไว้ แต่แกก็สะบัดออก แล้วทิ้งไอ้เบิ้มหนีตามตาออสไป มีเพียงเสียงร้องที่ดังไล่หลังมา ก่อนจะเงียบไป ตาออสกับเฮียจงพยายามปีนขึ้นเนิน โดยมีผีกองกอยสองตนที่กำลังไล่ตามหลังมา เฮียจงฮึดแรงที่เหลือ วิ่งไปจับตาออสไว้ แล้วให้แกพาขึ้นเนินไปด้วย ปล่อยสิเฮีย กูจ้างมึงมานะพากูไปด้วย ขณะที่กำลังฉุดรั้งกันอยู่ ด้วยความที่เป็นเนินชัน ทำให้ทั้งคู่เสียหลักล้ม แต่เฮียจงโชคดีที่คว้าท่อนไม้ไว้ได้ ต่างจากตาออดที่กลิ้งตกลงไปอยู่ต่อหน้าผีกองกอย ภาพสยดสยองของตาออด ที่โดนผีกองกอยจัดการ ทำให้เฮียจงรีบลุกวิ่งหนีตายไปอย่างรวดเร็ว หลวงพ่อช่วยผมด้วย เฮียจงมุดเข้ามาในกลดของหลวงพ่อโชค พรางนั่งตัวสั่นด้วยความกลัว ก่อนหลวงพ่อท่านจะลืมตามา ก็เห็นผีกองกอยสามตนยืนอยู่ปากถ้ำ โดยสองตนด้านหลังนั้น ลากไอ้เบิ่มกับตาออดที่สิ้นใจไปแล้วมาด้วย ส่วนอีกตนก็กำลังมองมาที่เฮียจง หลวงพ่อโชคได้หลับตาลงอีกครั้ง เพื่อกำหนดจิต แผ่เมตตาและสื่อสารกับอสุรกายเหล่านี้ ก่อนพวกมันจะยอมล่าถอย พร้อมกับลากไอ้เบิ้มกับตาออดหายไปด้วย อาตมาเตือนแล้ว ที่โยมรอดมาได้ก็ถือว่าบุญยังไม่หมดนะโยมจง เฮียจงได้แต่พนมมือตัวสั่นงันงก อยู่ในกลดกับหลวงพ่อจนถึงเช้า ซึ่งหลวงพ่อโตนั้น ได้ธุดงค์ผ่านมาถึงอีกหมู่บ้านหนึ่งเพื่อแวะส่ง ก่อนท่านจะเดินธุดงค์ต่อไปเพียงลำพัง ส่วนเฮียจงนั้น แม้จะรอดมาได้ แต่แกก็จำฝังใจ และไม่คิดจะกลับมายังเทือกเขาภูพานแห่งนี้อีกเลย ลุ้นตั้งนานนึกว่าเฮียจงจะตายไปด้วยอีกคน บอกเลยว่าภูพานไม่ได้มีแค่ผีกองกอยนะครับ เรื่องของวิเศษแก้วหยาดน้ำค้างบางคนยังเพิ่งเคยได้ยินเลย ใครเอ็นดูทีมงานที่ขยันหาเรื่องสนุกๆมาให้ดูกันแล้วอยากเลี้ยงขนมพวกเรา ก็สามารถเข้ามาเป็นสมาชิกช่องหลอนไดอารี่ได้นะครับ คุณจะได้เข้าถึงคลิปเบื้องหลังที่ไม่เคยมีใครเห็น live stream จากทีมงานหลอนไดอารี่ ดูคลิปใหม่ก่อนใคร และสิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมาย เพียงกดเข้าไปที่ช่องหลอนไดอารี่แล้วกดปุ่มสมัครตามในคลิปนี้ได้เลย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับชาวหลอนไดอารี่